โอ้โห ทุกคนมันน่าเจ็บใจมากเลยแค่เวียดนามหรือว่าลาวเวียดนามก็ไม่รู้นะทุกคนที่คอมเมนต์แบบนี้ แค่คนลาวซื้อของในประเทศไทยกลับบ้านแล้วฝากของกลับบ้านเยอะๆก็หาว่าเราขายชาติ ขายชาติยังไม่พอนะทุกคนหาว่าเราเป็นลูกกะหรี่ ยีไปทำงานอยู่ประเทศไทยสงสัยมึงจะไปขายตัวหรือเปล่าทำไมมึงมีเงินซื้อของอะไรเยอะแยะเลยส่งมาให้คนที่บ้านโอ้โหไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นทีวีพัดลมอะไรมึงก็ขนกลับมาหมดโดนคนไทยไล่มาหรือไง โอ้โหได้ยินคำพูดคำนี้มัน สบายดีสบายดีสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อจ้ากราบทักทายสบายดีเด้อบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศเนาะที่เขามาติดตามรับชมรับฟังก็กราบสบายดีเด้อจ้าเด้อทุกคนค่ะวันนี้น้องแพรวาก็จะมาขอเว้าเรื่องเรื่องหนึ่งเนาะที่เกี่ยวกับการส่งของหรือว่าซื้อของอิหยังต่างๆฝากกลับบ้านเนาะแล้วก็และก็แพรวาก็เลยได้เปรียบเทียบเนาะได้เล่าสู่ เอฟ ซี ฟังว่าอ่าถ้าว่าเราเฮาซื้ออยู่ฝั่งไทยเนาะราคาก็จะได้ประมาณนี้นะทุกคนถ้าซื้ออยู่ฝั่งลาวก็จะได้หลายอ่าในราคาที่แพงกว่าอิหยังต่างๆนานาเนาะแล้วก็จะมีคอมเมนต์หลายๆคนที่มาคอมเมนต์ว่าเออเป็นอิหยังแหละบ่ว่าจะเป็นลาวลืมชาติแหน่ก็มีเนาะแล้วก็ว่าอ่าเป็นลูกแบบกะลีขี้ทอมเนาะทุกคนว่าเอออีกะลีจั่งซั้นจั่งซี้นะทุกคนไปอ่าขายชาติยังบ่พออยู่สงสัยมึงไปเฮ็ดงานขายโตบ่อิหยังต่างๆนานาเนาะทุกคนก็ต้องกราบขอโทษขออภัยณที่นี้ด้วยนะทุกคนถ้าหากว่าคำเว้าคำจาที่แพรวาจะเว้าไปนี่มันบ่สุภาพเนาะทุกคนนะคะก็ขอโทษขออภัยเด้อเนาะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เพิ่นรับชมรับฟังนะประเด็นมันมีอยู่ว่านะทุกคนคือเนาะแพรวาก็ต้องขออนุญาตนะคะอ่าบางครั้งอาจจะมีช่วงที่เว้าไทยนำเว้าลาวนำปนกันก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะคือจั่งซี้เนาะแพรวาน่ะส่งของกลับบ้านและก็พอดีว่าเอาคลิปคลิปหนึ่งลงไปเนาะคือแบบบ่ได้ตั้งใจที่จะส่งเองดอกเนื่องจากว่าคลิปก่อนหน้านั้นน่ะที่พี่สาวหรือว่าเอื้อยของแพรวาเนาะเพิ่นซื้อของฝากกลับบ้านทุกคนแล้วก็จะเอาของฝากกลับบ้านหยังต่างๆนานาเนาะเพราะว่าเพิ่นจะกลับบ้านคือปัจจุบันเนี่ยถามว่าเพิ่นกลับแล้วบ่เพิ่นก็คือกลับนะทุกคนแต่ว่าแพรวาบ่ได้อัดคลิปเนาะเกี่ยวกับการที่ว่าเพิ่นนั่งรถกลับบ้านแค่นั้นเองนะทุกคน และที่นี่ก็ พอดีว่าเออ แพรวาก็เลยเว้าถึงเรื่องที่ว่าข้าวของเครื่องใช้ในบ้านมันแพงเนาะก็เลยบอกว่าเออหมู่นั่นหรือว่าโตของแพรวาเองก็เลยแบบว่าเออในเมื่อเรามีโอกาสเราฝากกลับบ้านนี่กระสอบหนึ่งนะทุกคนคือกระสอบใหญ่ๆกระเป๋าลายอะเฉลิมพลนะเนาะกระเป๋าเฉลิมพลใหญ่ๆอะบางคนเรียกว่ากระสอบลายแต่บางคนเรียกว่ากระเป๋าเฉลิมพลนะทุกคนคือนั่นแหละใหญ่ๆอะถ้าเราซื้อของนะเราจะซื้อของเยอะมากเราก็จะอัดอัดอัดยัดเข้าไปเต็มอะบางเขาก็จะเอาแค่กระสอบละพันหนึ่งนะทุกคน หนึ่งพัน บาทคือหน้าที่นี้อ่ะคือรวมค่าเสียภาษีอะไรต่างๆคือเขาจัดการหมดเองเลยของที่เราซื้อกลับบ้านนะทุกคนมันมีอะไรบ้างก็จะมี พวกอาหารแห้งเนาะมาม่าปลากระป๋องขนมนมเนยหรือว่าข้าวของ เครื่องใช้อย่างเช่นนะทุกคนหลักๆก็จะเป็นของใช้อ่ะของกินอ่ะที่เป็นพวก ปรุงรสอะไรต่างๆนานาคือณตอนนี้มันเป็นหน้าฝนมันเป็นหน้าฝนแล้วมันเป็นหน้าแบบน้ำมันทุกคนเนาะก็เข้าใจแหละเราก็มีโอกาสที่เราจะซื้อกักตุนไว้เราก็ต้องซื้อกักตุนไว้อะไรประมาณนี้ในเมื่อพี่สาวเราจะกลับบ้านเนาะเขาก็คิดว่าเออจะกลับบ้านทั้งทีแล้วก็จะเอาของกลับไปหมดอะ และก็ถามว่าทำไม ต้องมึงเอาต้องเอาอะไรของกลับมาเยอะแยะโอ้ยเห็นไหมโดนคนไทยเขาไล่มาหรออะไรต่างๆนานาทุกคนคอมเมนต์เนาะ ว่าทำไมถึงต้องย้ายของมาเยอะ เห็นไหมโดนคนไทยเขาไหนบอกว่าประเทศไทยดีนักหนาและทำไมถึงต้องย้ายของกลับมาที่จริงเขาพูดคำไม่เพราะนะทุกคนเนาะแต่แพรวาก็จะใช้คำแบบเออสุภาพก็แล้วกันนะทุกคนคือเป็นหยังอ่าคือต้องหอบของมานุงตุงนิงกลับบ้านอ่ะใช่ว่าประเทศไทยดีนักหนาและจะกลับมาเฮ็ดหยังว่าซั่นนะทุกคนอันนี้คือแบบมันก็มีหลายคอมเมนต์เนาะทุกคนแพรวาก็ขอ
สบายดีเด้อเพิ่นมาเอาของไปได้เด้
กราบณที่นี้เลยนะทุกคน
อของฝากเมื่อบ้านฝากเมื่อลาว
เหตุผลที่เว้าไปนี่ก็บ่ได้แม่นว่าตั้งใจเว้าให้พ่อแม่พี่น้องคนลาวเนาะเพราะว่าคนลาวบางคนนะทุกคนเพิ่นก็เข้าใจในสถานการณ์ที่เราเป็นอยู่ก็คือเออ
ยกไปแล้วยกไปแล้ว เรียบร้อย จัดการให้เรียบร้อยทั้งเบิด
อ่า
สี่พัน
เราอะอยากจะส่งของกลับไปเพราะว่าแพรวาเชื่อเลยว่าคนลาวที่มาทำงานอยู่ประเทศไทยนะทุกคนเก้าสิบเก้าหรือว่าร้อยคนนะ
สามร้อย ค่าฝากเบิด
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ คนที่มาทำงานอยู่ในประเทศไทยเชื่อเถอะว่าเขาต้องซื้อของจากฝั่งไทยฝากไปอยู่ประเทศลาวขนาดคนลาวเหมือนกันแท้ๆที่อยู่ฝั่งลาวแท้ๆนะทุกคน แม่ค้าแม่ขายยังต้องข้ามมาซื้อของในไทยเลยเพื่อที่จะเอาไปขายให้ขายแบบรายย่อยเนาะให้พี่น้องประชาชนคนลาวนะทุกคนอันนี้ก็คือแบบ จะมีคนแบบว่าเออลาวเวียดนามนะทุกคนเป็นเฉพาะบางคนบางกลุ่มเนาะที่ว่าเป็นคนลาวเวียดนามที่เพิ่นบ่พอใจในการที่ว่าเฮาอะซื้อสินค้าจากไทยอะฝากไปให้พ่อให้แม่อยู่ประเทศลาวเนาะเพราะว่าถ้าว่าคนที่มาทำงานจริงๆนะทุกคนเขาจะเข้าใจเลยว่าการที่เฮาแบบลงไร่ลงนาช่วงหน้าฝนนะทุกคนข้าวของเครื่องใช้บ่ว่าจะเป็นแบบอิหยังต่างๆอะคือมันจำเป็นมากเลยและมันจะลำบากมากบางครั้งอะถือว่ามีน้ำมีในเนาะช่วงที่แบบหน้าน้ำหน้าฝนอย่างที่ทุกคนเห็นเนาะน้ำท่วมอิหยังต่างๆนานาปัจจุบันนี้ในบ้านหมู่บ้านของเจ้าแพรอยู่นะทุกคนน้ำก็ยังท่วมเลยก็เลยแบบเออก็มีหลายเหตุหลายปัจจัยเนาะที่แพรว่าอาจจะบ่ได้อัดคลิปนะทุกคนเพราะว่าเนื่องจากว่าน้ำท่วมอะไรต่างๆนานานะทุกคนคือเราแบบสมองมันไม่โล่งอะทุกคนมันเป็นห่วงเกี่ยวกับน้ำเนาะอันนี้ก็คือว่ากันไปนะทุกคนนี่คือเปรียบเทียบให้ฟังอย่างเช่นการที่เราซื้อของจากไปจากไทยไปลาวเนี่ยคนอื่นมองว่าเราขายชาติขายศาสตร์ขายบ้านขายเมืองทุกคนว่าเออเป็นลาวลืมศาสตร์จังซั่นจังซี้แถมยังบอกว่าทุกคนอาจจะเบื่อเนาะกับคำเว้าที่เดิมๆของแบบนี้นะแพรว่าก็ถามว่าก็เหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยแหละทุกคนแต่ว่ามันก็เออเฮาก็ต้องเอามาเว้านะทุกคนเพราะว่าเฮาจะได้รู้ว่าคนนี้เว้ากับเฮาเฮาจะได้อธิบายให้เพิ่นเข้าใจว่าสิ่งที่เพิ่นคิดมันบ่ถูกต้องนะทุกคนถ้าเพิ่นว่าอยากด่าคอมเมนต์ด่าก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจังคอมเมนต์ด่าก็ได้เนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็คืออยากให้เพิ่นฝากไว้นะแต่กรณีนี้คือเฮาอยากจะบอกว่า <coughs> เหตุผลที่เฮาซื้ออยู่ไทยทุกคนมันอาจจะเสียค่าส่งแค่หลายแต่ว่ามันคุ้มคุ้มในที่นี้คืออยู่บ้านนะทุกคนอย่างเช่นเนาะผงชูรสอะแป้งนัวทุกคนเนาะแป้งนัวนั่นถุงหนึ่งอะถ้าอยู่ประเทศไทยนี่หกบาทอยู่ประเทศลาวสิบห้าบาททุกคนคือแบบถามว่ามันมันเป็นทุกบ่อนทุกหมู่บ้านเลยหรือบ่มันก็บ่เป็นทุกหมู่บ้านทุกคนมันเป็นเฉพาะหมู่บ้านแต่ในหมู่บ้านน้องแพรวาเนาะเป็นหมู่บ้านที่ไกลห่างจากตัวเมืองและในในหน้าน้ำแบบนี้นะทุกคนมันจะลำบากมากเลยในการที่เราจะเข้ามาซื้อของอิหยังต่างๆอยู่ในตัวเมืองเนาะการที่แบบว่าเออเอื้อยเมือบ้านฝากของกลับบ้านเฮามีโอกาสที่เราจะซื้อส่งกลับบ้านก็คือส่งไปเลยนะทุกคนทีเดียวหลายๆเนาะแต่ว่าเฮาก็มาเว้าเรื่องราคาว่ามันแตกต่างกันมันแตกต่างมากๆนะทุกคนคนทางบ้านเจ้าแพรบอกว่าขนาดแบบบ่ว่าจะเป็นของกินเนาะของใช้นี่ทุกคนจากที่พริกพริกแห้งอะโลนึงอะ อ่ะโลละร้อยอะทุกคนพริกแห้งปัจจุบันนี้โลละสองร้อยบาทมันคือขึ้นขึ้นขึ้นแบบตัวเท่าตัว ส่งตังกลับบ้านนะทุกคน สองพัน บาทเนี่ยเราจะได้และ ผงชูรสอ่ะได้ประมาณหนึ่งถุงสองถุงปัจจุบันนี้คือไม่ได้เพราะว่าเขาบอกว่าของมันแพงมากให้ไม่ได้นะทุกคนก็เลยแบบเออเราไม่ได้เลยอะเราก็คือไม่ได้อะไรเลย คือมันทุกอย่างมันแพงหมดเราก็เลยแบบเออทุกอย่างมันแพงหมดนะเราก็ต้องมีอะไรที่เราช่วยได้เราประหยัดได้เราให้พ่อให้แม่ส่งไปให้พ่อให้แม่อยากจะให้พ่อให้แม่กินเราก็ต้องส่งใช่ไหมทุกคนแต่คนมองว่า
นี่เด้เพิ่นมาเอาของเลยเด้อพี่น้องเด้ อ กำลังจะขึ้นรถนี่เด้ของข่อยเนี่ย
เราเป็นคนแบบว่าขายชาติแถมยังด่าเราว่าโอ้ไป ว่าเป็นแพรว่าเจ็บใจมากนะทุกคนขายชาตินี้แพรวาไม่ว่าหรอก
อืมรถเพิ่นมาเอาเด้อรถรถ รถเพิ่นก็จอดเด้เพิ่นมาเอาเด้อ
แต่มาด่าแพรวาว่าเป็นกะหรี่นี่สิคือมันมันจุกเฮ้ยเราทำงานเป็นกะหรี่ได้ไงวะทั้งที่เราทำงานบ้านเนาะเราทำงานบ้านเรากวาดบ้านถูบ้านล้างห้องน้ำล้างชักโครกแต่ในแค่ความคิดของเราแบบนั้นเขามาด่าเราว่าความคิดเราโง่ดักดานอะไรประมาณนี้นะทุกคนถามแล้วก็ ด่าเราสารพัดว่าเราเป็นลูกกะหรี่อะไรต่างๆนานาคือถามจริงนะ ถึงจะเป็นลูกกะหรี่แต่ว่าเรามีความสามารถด้วยการที่ ถ้าสมมตินะว่าเราเป็นลูกกะหรี่ ถ้าเป็นอย่างที่เขาว่าทุกคนเราจะรู้สึกว่าเออทำไมล่ะต้องมาเปรียบเทียบให้คนอื่นคุณดีพอหรือยังอะไรประมาณนี้นะทุกคนที่ต้องมาว่าให้คนอื่นอะไรอย่างนี้เนาะ ก็คลิปนี้นะทุกคนแพรวาก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะถ้าหากว่าคำพูดคำไหนพูดผิดพลาดประการไหนก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะและที่สำคัญก็ต้องขอโทษจริงๆถ้าพูดเรื่องอะไรที่ให้ เอฟ ซี แล้วก็คนฟังไม่สบายใจนะทุกคนอยากจะบอกว่า จริงๆอะ สิ่งไหนก็แล้วแต่นะทุกคนที่ทำให้ มัน ได้ด้วย เหงื่อแรงของเราอะไม่ว่าเราจะฝากกลับบ้านไม่ว่าเราจะซื้ออะไรก็แล้วแต่ถ้ามันหามาได้ด้วยเงินของเราเองด้วย อ่า คือเหงื่อ เหงื่อหยาดเหงื่อแรงกายของเราเองทุกคนมันเป็นสิ่งที่ดีที่ภาคภูมิใจเนาะเราอย่าไปดูถูกคนอื่นเลยทุกคนถ้าสมมตินะว่าในคอมเมนต์เนาะคอมเมนต์หนึ่งที่เขาบอกว่าเป็นลูกกะหรี่แต่ถ้าเขาเป็นกะหรี่นะทุกคนอยากจะบอกจุดๆนี้นิดนึงเนาะเราไม่ควรไปว่าให้คนอื่นเราไม่มีสิทธิ์เลยมันสิทธิ์ของเขาที่เขาจะเลือกทำงานแบบไหนทำอาชีพแบบไหนนะทุกคน คนเราบางครั้งมันก็เลือกไม่ได้เนาะแต่ขอแค่เราอะ ไม่ไปลักไม่ไม่ไปขโมยไม่ไปฉ้อโกงของใครอะทุกคน เขาทำงานแบบนั้นเขาก็ต้องเสีย ร่างกายของเขาทุกคนเขาก็ต้องลำบากในสิ่งที่เขาลำบากแถมคุณยังจะไปตอกย้ำซ้ำเติมหรอคะทุกคนก็ฝากให้คิดด้วยนะคะคอมเมนต์ที่หาว่าคนอื่นเป็นทำงานอย่างที่แบบว่าคุณคิดนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะถ้าชอบคลิปนี้แพรวาก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรวาด้วยนะคะขอบคุณค่ะ